ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ วันนี้ก็ เอ่อมาอัปเดตคลองนะครับตรงเป็นคลองใส่ไก่นะครับตรงนี้ก็เราก็มีคู่น้ำนะครับอ่าตอนนี้ผมขุดไว้อยู่ประมาณอ่า ห้าหกหกคู่นะครับ เอ่อหกคู่หกคู่หกคลองนะครับ คลองขาเอ่อ คลองนี้เป็นเอ่อคลองกว้างเอ่อ ตอนขุดเมตรห้าสิบลึกเมตรห้าสิบครับกว้างกับกว้างกับลึกนะครับ ยาวนี่อยู่ประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับยี่สิบสามสิบเมตรครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัดหญ้าเพิ่งตัดหญ้าเสร็จครับนะครับ อุปกรณ์ตัดหญ้าก็อยู่อยู่อยู่รถนะครับอยู่รถอยู่นะครับข้างหน้านะครับตัดหญ้าเพิ่งเสร็จเลยมา อัดคลิปแล้วก็ มีการตกแต่งนะครับตัดแต่งต้นกล้วยนะครับเพื่อบ่ให้มันหนาบ่ให้มันขึ้นลายนะครับเดี๋ยวขึ้นลายหกนะครับ <coughs> มัน อันนั้น ครับก็เลย ตัดใบออกนะครับตัดใบออกแล้วก็ตัดลูกมันออกนะครับเพราะเพราะว่าเออ บ่มีเวลานะครับที่จะคนออกปกติเขาก็ คนออกนะครับบางคนเพิ่งก็คนออกนะครับ บางคนเพิ่งก็คนออกนะครับ อันนี้ปลูกแบบ ผสมนะครับแบบผสมมีหลายหลายชนิดนะครับหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นต้น ไฟนะครับอันนี้เป็นดอกไฟ ไฟ เป็นดอกไฟเหรียญทองนะครับเนาะ มีหมดมีแม่งขึ้นมาเจาะนะครับช่วงนี้ เราสิได้เอาน้ำหมักมาฉีดไว้นะครับ ถึงรอบฉีดพอดีมือแรกนะครับทั้งสี่ฮอดรอบฉีดนะครับ แผ่นๆนี่เป็นรอบๆนะครับผมก็เอาอ่านี่ มองกลางคู่น้ำผมก็เอาไม้ไผ่มาวางนะครับพอดีไปเอ่อ อันนั้นกอไผ่ออกนะครับเดี๋ยวกอไผ่ออกเลยไม่ไม่เอามาท่านได้หมดเลยครับเลยสิได้เอามาไว้นะครับ อันนี้ เอ่อ อันนี้เป็นลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ ลิ้นจี่นะครับ อันนี้เป็นลิ้นจี่หมักแง้วไงนะครับ นี่เป็นลิ้นจี่นะครับกล้วยนี่ฟังทางนี้จะเป็นเอ่อกล้วยน้ำว้านะครับเด้อเป็นกล้วยน้ำว้าแล้วก็มีเอ่อ อ่ากล้วยกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่นะครับสองอันนะครับ ขึ้นมากล้วยไข่เพื่อที่สิขึ้นบ่ให้มันหกนะครับเนาะเลยมีการตัดแต่งกิ่งออกตัดแต่ตัดลูกตัดหยังมันออก อันนี้มันก็เป็นปีเลยนะครับเด้อ เออมันย้อนแสงมาทางนี้นะครับ อ่าโอเคครับอ่านี่ มีปีกล้วยนะครับ ปีกล้วยนะครับ เอ่อถ้าอันไหนมีปีแล้วผมก็สิจงไว้นะครับจงไว้คู่หนึ่งกับกับต้นที่มีปีนะครับเป็นคู่ นะครับ อันนี้จะเป็นอ่า ลิ้นจี้เฮือนลิ้นจี้ผมปลูกไว้สองต้นนะครับ ลิ้นจี้ เอ่อ ก็แตกยอดอยู่ครับแตกยอดเรื่อยๆอยู่นะครับ หวังว่ามันสิใหญ่ปลูกดินเหนียวผมก็บ่รู้คือกันว่า มันอันนั้นบ่นี่ครับ ตัดลูกมันออกนะครับตัดลูกมันออกแล้วผมก็ ก็ซับนะครับ ซับให้มันเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันย่อยดีย่ามตัดหญ้าจังซี่แม่ย่ามตัดหญ้าตัดหยังสิมันจังอันนั้นง่ายเพื่อ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดเป็นเอ่อเป็นคอกคอกปุ๋ยหมักเนาะครับถ้าเฮ็ดเป็นคอกปุ๋ยหมักเขาเขาก็สิเอาไปว่างนะครับเอาไปว่างให้คอกคอก ใส่คอกให้ไปให้มันเป็นปุ๋ยหมักเนาะของผมบ่ได้เฮ็ด เลยเลือกที่ซับนะครับ ซับกับถิ่มใส่โคนมันนะครับ ถิ่มใส่โคน ลูกมันตัดออกหมดครับลูกมัน เพราะว่าบ่ได้ขายนะครับผมมีคนถามซื้อนะครับแต่ว่ากล้วยไข่นี่มีคนถามซื้ออยู่ครับสิได้เลือกตัดออกนะครับต้นน้อยก็สิตัดออกต้นใหญ่ก็สิเก็บไว้นะครับ มีคนเขามาถามซื้ออันนี้เป็นลำไยนะครับ ลำไยไหทองคำโอ้ยบ่แม่น ลำไยพันธุ์เนียงบ่ครับนี่ผมก็จำบ่ได้แต่บ่แม่นอีดอนะครับ แม่นอีดอแม่งขึ้นเจาะเต็มอยู่เนี่ยใหญ่เป็นแม่ง คล้ายๆแม่งเป็นแม่งปีกแข็งนะครับ คล้ายๆแม่งอีนู่นนะครับ อืม นะครับ นี่ลูกมันหลายๆนี่ครับกล้วยเดี๋ยวกล้วยกล้วยน้ำว้านี่ผมสิตัดออกหมดนะครับเดี๋ยว ให้แฟนผมตัดไปนะครับเดี๋ยวผ้ายางเบิ้งเรื่อยๆนี่ครับกล้วย เป็นเครือ กล้วยตอนนี้เป็นเครืออยู่ประมาณหกเจ็ดเครือนะครับกล้วยอยู่โซนทางนี้นะครับ หกเจ็ดเครือ แล้วก็สิค่อยนั่นไปเรื่อยเป็นรุ่นสองรุ่นสามไปแล้วครับรุ่นรุ่นแรกนะครับ บางต้นก็รุ่นแรกอยู่บางต้นก็รุ่นสองรุ่นสามไปนะครับ นี่ก็เป็น อันนี้ท่านได้แตกยอดตักเทืออยู่ครับตักแตน ท่านได้แตกยอดตักเทืออยู่อันนี้ นี่ถ้ามันแตกยอดออกมาเนี่ยครับ อ่าผมสังเกตอยู่ว่า ลำไยมันบ่ค่อยถือกับดินเหนียวคือจังใดอันนี้ ผมก็สังเกตไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ต้นไม้ตอนนี้ต้นไม้มันยังเอ่อมันยังน้อยอยู่นะครับ มันก็เลยเอ่อ มันก็เลยเบิ่งบ่งามนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ต้นไม้มันเป็นพุ่มกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ ทุเรียนนะครับปลูกอยู่คลองน้ำ หลายคนอาจจะว่า ทุเรียนปลูกอยู่คลองน้ำได้แล้วนะผมปลูกอยู่ครับนี่ อ่าส่วนมันมันสิเป็นยังไงนั้นในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอ่อ อาจคลองเนี่ยมันลึกนะครับผมอาจสิปรับระดับน้ำลงนะครับเพราะว่าคลองนี่มันปรับระดับน้ำลงได้เพราะว่ามันมีเอ่อ ท่อนะครับ ผมใส่ท่อเฮ็ดระดับน้ำไว้นะครับปีหน้าผมก็สิได้ตัดออกเครื่องหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้เป็นท่อหอยมะไข่ครับเป็นท่อปรับระดับน้ำนะครับ อ่า เดี๋ยวก็สิได้ปรับออกนะครับตัดออกปีหน้าก็สิได้ตัดออกเครื่องนึงนะครับ เพราะว่าเอ่อ ต้นไม้มันใหญ่นะครับต้นไม้มันใหญ่ก็หากมันถ้ามันไปไกลมันก็เสียนั่นนะครับ มีผลกระทบต่อต่อหากทุเรียนอยู่อยู่อยู่อัน อยู่เนี่ยมีจักต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นนะเจ็ด แปดเก้ามีเก้าต้นครับทุเรียนอยู่นี่มีเก้าต้นนะครับผมก็สิปรับค่อยๆปรับระดับน้ำเอานะครับ อืม ค่อยปรับระดับน้ำเอานะครับ นะไม่คู่คู่ฟังทางนี้เป็นคู่คู่ที่เห็ดชนนะครับ เห็ดชนกันนะครับฟังทางนี้ก็สิปลูกบักพร้าวนะครับอันนี้เป็นบักพร้าวแกงนะครับเพิ่นให้มาก็เลยเอามาปลูกนะครับ เพิ่นให้มาเอามาปลูกพี่อ้ายผมเอาให้ ครับอันนี้เป็นบักพร้าวแกงนะครับ มีต้นหนึ่งอยู่นี่ครับ แล้วก็สิมีอ่า อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นบักพร้าวกะทิโอ้แม่นเป็นบักพร้าวน้ำหอมครับอันนี้ อันนี้โดนแล้วต้นนี้ครับโดนแล้วเดี๋ยวผมสิได้เอามาปลูกแซมอยู่ หาต้นอื่นมันขึ้นดีกว่านะครับบ่รู้หากมันไปยังไง นะครับ อืม อันนี้อ่า บักพร้าวกะทิเพิ่งปลูกปีนี้โอ้แม่นบักพร้าวน้ำหอมครับเพิ่งปลูกปีนี้ อันนี้เพิ่งปลูกปีนี้เพราะว่าเอ่อไฟใหม่ไปรอบนั้นนะครับมันไต่นะครับก็เลยเอามาปลูกใหม่ ปลูกข้างๆกันนะครับ ปลูกใหม่นะครับ อืม สีผ้างามเบิ้งนะครับนะกล้วยเป็นเครือหลายครับเครือ กล้วยมีแต่เครือยังไงนะครับ กล้วยมีแต่เครือยังไงกล้วยเอาเอามาจากข้างบนนะครับเอามาปลูกนะครับกล้วยมีแต่เครือยังไง อันนี้ก็สิเป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ทุเรียนอีกต้นหนึ่ง อันนี้ปลูกได้เดือนกว่านะครับวันวันวันที่สิบประมาณวันที่สิบนะบ่เกินวันที่สิบนะครบสองเดือนนะครับ สองเดือน มีต้นหนึ่งคือจังสีไตนะครับทุเรียน นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าล่องกองนะครับล่องกอง ล่องกองผมก็จับ ปาดก้นถุงแล้วก็จับตั้งไว้ซื้อนะครับเดี๋ยวสิเดี๋ยวเอาดินมาใส่ให้อยู่ นะครับก็ คือจังสิแตกยอดออกมานี่แหละครับรอเบิ่งใบมันแก่มันหยังมันสิแตกออกมาให้บ่นะครับ ถ้าปลูกได้เป็นเดือนแล้วครับเดือนสองเดือนแล้วนะครับ สองเดือนแล้วสองเดือนสามเดือนแล้วมั้งสองเดือนมั้ง ที่แรกใบใหม่ครับร่วงลงหมดนะครับใบใหม่เราก็ร่วงลง เราก็เลยอันนั้นนะครับ อันนี้มีกล้วยน้ำว้านะครับเดี๋ยว เดี๋ยวแฟนผมก็สิตัดไปเรื่อยๆนะครับเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งตัดเสร็จแล้วก็มันสิเป็นยังไงนะครับมันก็สิโล่งกว่าเก่านะครับบ่บ่อันนั้นคือเก่านะครับ อืมผมก็ถ่ายคลิปไป อันนี้เป็นทุเรียนนะครับ เอ่องานี่แห้งตายแล้วครับเรื่องงาสองงานี่มันมันแตกออกมานะครับ แตกยอดแตกยังดีกว่าขนาดนะครับ ผมว่ามันสิตายแล้วนะ ก็เลยเอาปล่อยไปก่อนนะครับเบิ่งมันสิไปยังไงออกทางใดนะครับ ออกไปทางใด อันนี้มังคุดนะครับ อันนี้เป็นมังคุดนะฮะ มังคุด อันนี้เหลือสองใบตอนแรกเลยสี่ใบห้าใบครับ มังคุดมันแตกออกมาแล้วมันก็เลยเออ ผมหวังว่านอมันสิแตกออกมาอีกนะครับ หวังว่ามันสิรอดนะ ใบหลวงลงใบใหม่ นะครับนี่คือต้นนี้ ต้นนี้ใบใหม่ยังสี่เลยครับ เนี่ย ต้นนี้ก็มังคุด ใบใหม่กันนะครับ ใบใหม่ ถึงน้ำหน่อยจังไดผมก็บ่ฮู้กัน ว่ามังคุดกับล่องกองเนี่ยผมยากยากขึ้นยากนะครับ อันนี้เป็นมะไฟนี่ครับบักไฟอันนี้เป็นบักไฟเอ่อสีชมพูนะครับ ไฟสีชมพู นักปลูกคู่กันกับต้นทางนั้นนะครับ มีต้นทางนั้นมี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 อัน อันหนึ่งอยู่นะครับ ใช่สีชมพู เดี๋ยวพาไปคู่ต่อไปครับ ย่างย่างรอดไปนี่ไปได้ครับ ไปตกตมนะครับตกห้อง นะครับ ห้องนี้ก็จะมีเอ่อ เอ่อละมุดนะครับเป็นละมุดกระสวยกระสวยมาเลยครับด้วยเงี้ยวๆนะครับ อ่า แล้วก็เป็นกล้วยกล้วยกล้วยฟังข้างนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ อ่า อันนี้เป็นละมุดกระสวยมาเลยนะครับ อืม อืม กระสวยมาเลยนะครับอันนี้จะเป็นกล้วยไข่ นะครับตัดแม่มันออกแล้วเดี๋ยวลูกกำลังแตกขึ้นมา ลูกมันกำลังแตกขึ้นมา อันนี้เป็นอ่า เงี้ยก่อน อะโวคาโดนะครับอะโวคาโดอันนี้ปากช่องสามจำนะครับ อะโวคาโดนะครับ อืม นี่อยู่ประมาณ อะโวคาโดปากช่องสามสามนะครับอ่าส่วนในคลองนี่ อ่าตอนแรกผมว่าสิปล่อยไอ้อันนั้นนะครับเด้อ ปล่อยป่าคลองละชนิดชนิดยังไปนะครับตอนนี้เฮ็ดบ่ได้แล้ว เพราะว่าปลาคอปลาคอผมปล่อยตั้งแต่ต้นปลายตั้งแต่ปีที่แล้วนะ มันขึ้นมา มันขึ้นไปทั่วหน้าแล้วครับตอนนี้มีปลาคอทุกคลองแล้วก็มีเอ่อปลาลูกคอกทุกคลองเลยครับ ทุกคลองเลย นี่เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนที่ผมอัปเดตไปนะครับ แตกยอดคักยอดแน่ครับเป็นภูมิแตะว่า ใบร่วงกระไรนะครับ ใบร่วงเพราะว่าเหตุผลที่ร่วงก็คือผมใส่ปุ๋ยรอบที่แล้วนะครับ บัดที่นี่ ตอนนี้สิล่างล่างปุ๋ยออกนะครับเอาใส่ฝนล่างปุ๋ยเอา นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ไอ้ใส่ฝนล่างปุ๋ยเอานะครับ มันก็สิอ่า ฟังทางนี้มันมันมันมีตา กล้องส่องไปได้ปะ บ่ได้นะครับ ชูบนี่ ใบมันร่วงครับ งามกับสิแม่นเอ่อ ต้นนี้ครับทุเรียนต้นนี้งาม ตอนเดือนที่แล้วอ่ะต้นเมื่อกี้ล่ะงามกว่าหมู่ครับ นี่เดือนนี้ว่าต้นนี้งามกว่าหมู่ งามกว่าหมู่ ใส่ปุ๋ยคือกันครับถ้าต้นนี้นะจะใส่บ่หลายคือจังไดมัน มันบ่เป็นหยังไหมมันมีผลครับ ย่างไปคู่เรื่อยๆครับอันนี้เป็นอ่า อ่ายังไง ม่วงมหาชนกเนาะ มหาชนกไอ้มหาชนก ครับมหาชนก แล้วก็สิมีบักพร้าวน้ำหอมนะครับ อันนี้บักพร้าวน้ำหอม นะครับเอามาปลูกแทนให้กันครับตัวนี้ ง่ายแล้วนะครับ อ่าปลูก อ่าไฟไหม้ไปรอบที่แล้วต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ต้นได้ปีเป็นปีไปแล้วต้นใหญ่ถ้าไฟไหม้แล้วมันตายนะครับมันบ่แตกขึ้นมา บางต้นก็ตายบางต้นก็บ่ตายนะครับ อันนี้เป็นอ่ายังก็ ฝรั่งฝรั่งไอ้นั่นไอ้ไอ้เฟิ่นนะครับเฟิ่นหงมี่นะครับ เฟิ่นหงมี่แล้วก็มี อันนี้เป็นบักพร้าวน้ำหอมเหมือนกัน อันนี้เป็นบักพร้าวที่เอ่อ ที่ไฟไหม้ไปครับเราบ่ตายนะครับก็เลยมันมันมันแทงยอดขึ้นมาใหม่ผมก็ผมก็เลยจงมันไว้ก่อน นะครับ สุดท้ายก็บ่ตายนะครับแล้วหดน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็สิไงอันนี้เขาขึ้นมาอย่างไรบุ เมื่อยสุดๆเป็นไข่นี่บ่ดีเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นร่องกล้องนะครับ ร่องกล้อง อืม ก็สิแตกยากขึ้นน้อยแล้วปลูกตั้งแต่พ่อเดือนอยู่ปลูกวันที่ที่สิบเมื่อกี้นะครับ วันที่สิบวันที่แปดวันที่เก้าที่สิบเมื่อกี้ครับ ซื้อมา ตัวละแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับ กิ่งตอนเองครับช่วงนี้ผมตอนเองเราก็เอามาเสียบเอาเอามาไว้นะครับตอนนี้ก็ตอนทิมไว้อยู่ประมาณ อ่าแต่ตอนอ่า แต่ผมตอนเอ่อยังก็ ผมบอกซื้อนะครับผมบอกซื้อทิมไว้นะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับมาปลูกอันนี้ปลูกอีกแบบนึงคือกัน ผมไปเสิร์ชพ่อ คนจันทร์มันปลูกนะครับผมก็เลยลองเบิ่งแต่หางไม่ได้ปลูกคือเพิ่นดอกครับปลูกคล้ายๆเพิ่นเพราะว่า ดินหรือปุ๋ยหรือฝุ่นยังบ่มีคือเพิ่นนะครับบ่มีไส้บ่มีหยังคือเพิ่นนะครับ แล้วก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน นะครับ ก็เลยลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามันได้ผลยังไงจังใดเดี๋ยวสิมา เฮ็ดคลิปปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับเบิ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเฟิร์นนะครับ เฟิร์นหงมี่นะครับ อันนี้เป็นหงเป่าซื้อนะครับต้นใหญ่นี่ ต้นใหญ่นี่เป็นหงเป่าซื้อแล้วหน่วยมันอยู่ทางผุ่นก็มีหน่วยใหญ่นะครับ อันนี้นี่ก็มีอ่ามีซุ้มมันนะครับ ออกหน่วยมา เห็นบ่กล้อง นะฮะ ติดหน่วยมานะครับ ติดหน่วยมา <coughs> ติดหน่วยมาเดี๋ยวท่านใดๆพ่อฮอครับมันก็ประมาณเอ่อ เหรียญสิบนะครับเหรียญสิบหรือประมาณสองมือไปแปร นะครับนี่ นี่ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ก็ท่านในพ่อฮอ อ่าซึ่งนี่เป็นรุ่นไง นะครับ ที่ห่อไว้แล้วเนาะ ท่านได้แก่นะครับ ท่านได้แก่กันเลย ฮะ ท่านได้แก่ แต่อายุหลายเกินสี่สิบห้ามื้อเลยครับ ว่ามันรวม อืม อืม นั่งแก่ ใกล้สิแก่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเฟิร์นเฟิร์นอันนี้เป็นหงบอสือนะครับ ติดหน่วยมาหลายครับติดหน่วยมาหลายห่อห่อเกือบเต็มต้นเลย นะฮะ ห่อเต็มต้น อายุสองปีแล้วครับต้นนี้ อ่ายังหาวิธีเอ่อ หูแล้ววิธีเฮ็ดจังไดให้มันอ่า ติดติดหน่วยนะครับประมาณติดดอกติดหน่วย นะครับห้างต้นก็เป็นดอกเป็นดอกเราก็สิอ่า เป็นดอกเราก็อันอันนั้นไหม เป็นดอกเราก็ร่วงนะครับ อันนี้มีกับหน่วยแค่นี่ นะฮะ เห็นบ่ในกล่อง นะฮะ ฝรั่งหงเป่าสืออันนี้เป็นอะโวคาโดครับ อ่าผมแพนไว้ว่าอันคู่นี้ปกติคู่นี้มันสิมีบักซีดาเนาะครับเป็นบักซีดาเป็นหลักคู่นี้ นะครับ นี่บักซีดาเป็นหลักผมก็เลยคิดว่าคู่รอบขางมันเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็เลยคิดว่า ถ้ามี ต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดใหญ่ขึ้นมามันก็สิงำต้นบักซีดาหมดผมก็เลยว่าเดี๋ยวสิเอาบักซีดาออกนะครับเดี๋ยวก็เลยเอาต้นไม้ใหญ่มาปลูกนะครับพวก อะโวคาโดนะครับล่องกองทุเรียนนะครับ อ่าแล้วก็มีมังคุดมังคุดปลูกต้นหนึ่งเดี๋ยวพายางขึ้นเบิ่งเบิ่งเริ่มบ่เห็นมันเหมือนกัน มังคุดปลูกต้นหนึ่งนะครับทุเรียนปลูกสองต้นนะ ลองกองปลูกต้นหนึ่งนะครับก็มีอะโวคาโดต้นหนึ่ง นี่ครับอันนี้เป็นทุเรียนโอ้อันนี้เป็นอ่า อ่า มังคุดนะครับ มาปลูกต้นหนึ่งเพื่อช่วงนี้มันเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับบ่คือบักซีดาบักซีดาก็ใหญ่อยู่ ถ้าเขาปล่อยไปเรื่อยๆมันก็ใหญ่คือกันแต่ว่ามันใหญ่บ่สู่ซุ่มนี่นะครับก็เลยว่าสิเอาออกนะครับ ก็เลยว่าแต่ว่าต้องรอให้ซุ่มไม้ซุ่มนี่มันใหญ่ก่อนนะครับ จังสิเอาออกเนาะ อันนี้เป็นเฟิร์นนะครับ เฟิร์นผมเอาหน่วยไปแล้วครับแบบที่นี่ ต้นมันส้มนะครับ ส้มแล้วก็ท่านได้ฟื้นอยู่ ฟื้น ว่าท่านบ่ยอดบ่แตกบ่หยังเลยนะครับบ่ท่านได้ฟื้นอยู่ก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำอย่างปกตินะครับ อันนี้เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกไว้ อึ๊บ นี่ฮะ ทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับต้นน้อยมาปลูกนะครับ เฟิร์นหงมี่นะ นี่เป็นเฟิร์นนะครับ แล้วก็โซนทางนี้นะครับ โซนทางนี้สิมีบักบักพร้าวกะทินะครับบักพร้าวกะทิตัวนี้ใหญ่นี่นะครับ อันนี้เป็นบักพร้าวกะทิ นะครับเบิ่งแผ่นรอบๆไปนะครับ พร้าวกะทิแล้วก็มีอันนี้เป็นอ่า เอ่อเอียงก็ บักท่านนะครับพุทราสามรสนะครับแล้วก็มีแตนมาตอมมูรูหั่งอยู่ใส่ นะครับ พุทราสามรส อันนี้งางทั้งมีคนทางย้อนแสงนะครับแล้วก็มีอันนี้มีเอ่อ อันนี้เป็นมะพร้าวกะทิมีอยู่สี่ต้นนะครับที่จริงมีหกต้นนะครับสองต้นคือสิบรอดแล้วนะครับ เหลือสี่ต้นแล้วนะครับตอนนี้สี่ต้นต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับ ค่อนข้างใหญ่ ปลูกอ่า ปลูกผมเริ่มมาดูแลเนาะมันจะไงเนาะที่แรกมันก็ต้นน้อยคิงๆเนาะอายุ อายุหลายปีเลยครับอายุสำคัญเลยครับ ทั้งต้นนี้นะครับ ต้นนี้ครับต้นนี้ครับต้นนั้นสี่สามเมตรแล้วครับ แล้วต้นนี้เพิ่งเอ่อในเมตรเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าต้นใหญ่นะครับ อืม นี่เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนซื้อมาต้นละสามร้อยห้าสิบ แล้วก็โอเคเริ่มงามแล้วนะครับเขาเดือนที่สาม สองเดือนกว่านะครับ เขาเดือนที่สามเพราะเขาเดือนที่สามแล้วมันก็ มัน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 เริ่มอันนั้นหรือไหมครับ เอ่อมันเริ่มเอ่อ เออเนี่ยครับเขาเดือนที่สามงาม เอ่อพอเขาเดือนที่สามมันมันมันฟื้นตัวได้แล้วนะครับนี่ ทุเรียนพอเขาเดือนที่สามฟื้นตัวเริ่มฟื้นตัวได้ นะครับเริ่มหักเริ่มเดินเริ่มยังไปปกตินะครับมันก็เลยงามนะครับ ตัวนี้คือกันนะครับ ตัวนี้คือกัน นี่ตัวนี้คือกันโอ้ยอดหักซะเนาะ นะครับยอดถือกันนั่นอยู่คุณ เดี๋ยวสิเอานั่นมาตอกกัน นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วกัน เอาผมเอานั่นดอกเสื้อออกเลยนะ ก็ได้ในมัดเลย โอเคครับนี่ครับ นี่สมนะครับเสียวออกนะครับผมมาปูแล้วนะ แล้วก็สิมีบักฮุ้งนะครับ บักฮุ้ง บักฮุ้งบักฮุ้งพันหยังบัว แต่ในมันเอามาในฮอลแลนด์มา ไก่พันไปนะครับ แล้วก็มีส้มเนี่ยครับ โอ้ยว่าแม่นส้ม ไอ้ชมพู่นะครับชมพู่อันนี้ชมพู่เป็นทับทิมจันทร์นะครับแม่งเต็มอยู่ หายังมาสีดบุ เอาบ่อยู่เลยล่ะผม ย่ามขึ้นนี่สิได้ย่างลงมาเบิ่งอยู่ครับสีดให้มันตายค่ะ นะครับ ย่ามขึ้นแล้วก็นี่เป็นอ่า ข้าวกะทินะครับข้าวกะทิ อืม อันนี้ก็เป็นอ่า ข้าวกะทิคือกันต้นใหญ่ปลูกในห่มกับต้นใหญ่เออมักคักแจ่ม นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ เอ่ออหยัง บักท่านสามรสเพิ่นอยากได้อีกต้นหนึ่งนะครับเพิ่นเอามาปลูกไปนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งรอบๆนะครับ อ่ากล้วยที่ ตกแต่งแล้วมันเป็นยังไงนะครับ มันก็สีบางๆจักหน่อยครับเป็นบางๆ เอ่อเพราะว่า ตอนแรกมันมีเป็นภูมิเนาะเป็นภูมิใหญ่งามนะครับพอตัดออกแล้วมันก็สีบางๆจักหน่อย มันก็เลยเอ่อ หลายแนวนะครับ เพิ่งกับปลูกหลายแนว บางๆแล้วมันเห็ดให้เบิ่งงามงามดีนะครับ เดี๋ยวจะแผ่น เดี๋ยวจะพาเบิ่งเดี๋ยวครับย่างแป๊บหนึ่ง ครับตรงนึง ตรงย่างรอบนอกครับย่างรอบในบ่ได้นะครับ นี่นะครับเด้อ นี่อันนี้เป็นข้องนะครับข้อง อันนี้ย่างรอบนอกนะครับย่างนอกกระเบื้องนะครับ กระช่างนี่บ่มีหยังนะครับผมเอาปลาออกแล้วท่านนี้เอากระช่างออกนะครับ เอาตอนแรกเอาเอ่อ อนุบาล อนุบาลปลาเอ่อ อ่าปลาลูกคอกนะครับ ก็เลยอัน นั้น อืม อาจสิย้อนแสงจักหน่อยนะครับเด้อ เพราะว่าถ้าย้อนแสงดวงอาทิตย์ขึ้นช่วงเช้าๆอยู่ประมาณ เก้าโมงแล้วมั้งแปดเก้าโมงครับประมาณนี้ นะครับ นี่ครับหลังจากมังหันนี่หกหกมันมาครับ เอ่อนี่ครับเอาเอาออกแล้ว มันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัดเบิ้งนะครับนะฮะ เอาออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งทางบุตรนะครับ นี่ นะฮะ อืม ตัดออกแล้วมันก็สิเป็นสีนะครับ ถ้าถือโฮมก็สิไข่เนี่ย นะครับกล้องเดี๋ยวเห็นนะฮะ ตัดออกตัดใบใช้สิแหละครับย่ำนั้นตัดหญ้าง่ายนะครับ เวลาใบใบมีดตัดหญ้าถือมันก็ปลิวออกนะครับ ก็ปลิวไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้อัน ยังมากมายนะครับ ไม่ได้มาเกี่ยวไม่ได้มีล่ำมา มาขวางนะครับ ไม่ได้มีล่ำมาขวางล่ำของอ่า อ่าต้นกล้วยหรือใบกล้วยที่ห้องท่านตัดนะครับ อืม สีอยู่ประมาณนี้ โอเคครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณคนที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาชมเข้ามาฟังนะครับ ฟังผมจมเนาะ จักได้ยังแน่บุนะครับ อาจจะเป็นแนวในสำหรับบางคนนะครับ บางคนอาจจะบ่ถือบ่เป็นแนวบ่เป็นอย่างบ่ว่าอย่างนะครับ เดี๋ยวก็ โอเคครับผม ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ